เริ่มต้นที่บอนสี ไม้ใบในบ้าน ที่เราปลูกลงในกระถางประดับตามมุมต่างๆของสวน ตอนช่วงนี้กลายเป็นเรื่องฮิตมากๆเลยนะคะ หลายคนก็หันมาปลูกเลี้ยง ไม้ประดับกันมากมาย บอนสีนี่ สวยงามมากเลยนะคะ เลยเอามาคุยเริ่มต้นให้ทุกคนเห็นเป็นภาพแรกนะ ตอนนี้ช่วงจังหวะของ ตลาด กาดแม่แอ๊ดนะคะ มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนก็เลยได้ ภาพมาส่งในวันที่ฝนตก ช่วงฝนตก ก่อนค่ำยังไม่มีผู้คนมานะ นิดๆที่ Koh Phangan ตกวันละ 3-4 รอบนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูมรสุมของปากใต้ภาคใต้เราอยู่แล้วเนาะ เห็น บอนสี แล้วก็สายพันธุ์การที่เขาพัฒนาออกมาแล้วทำให้ เป็นราชินีแห่งไม้ใบนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นการจัดสวนของตลาดริมทางที่เป็นช่วงค่ำของหมู่บ้านศรีธนู หรือหาดศรีธนู อ่าวศรีธนู ก่อนถึงหาดเจ้าเภานะคะ ก็ได้เห็นความ เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็มี ป้ายบอกให้เราใส่หน้ากาก มีแอลกอฮอล์ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ช่วงนี้จังหวะของใกล้จะหมด สิ้นปีอีกแล้วนะคะ พฤศจิกาเข้ามาแล้วนะคะ เดือนพฤศจิกาเข้ามาแล้ว น้ำฝนนะคะ หลังจาก ที่ ออกพรรษากฐินแล้วนะคะ ทุกคนก็เริ่ม ต้นการใช้ชีวิตที่ Koh Phangan ไม่มีจุดคัดกรองนะคะ ประกาศของจังหวัด Surat Thani ของกรมควบคุมโรคหรือสาธารณสุขจังหวัด ยกเว้นเฉพาะ2อำเภอ คืออำเภอ Koh Phangan และอำเภอเกาะสมุย ไม่ต้องกักตัวนะคะ แต่บนฝั่งยังมีมาตรการปิด อยู่เหมือนเดิมนะคะ บน Koh Phangan นี่เคอร์ฟิวก็ไม่มีนะคะ ไม่แน่ใจว่าการจัด ปาร์ตี้ของคนไทยคงไม่ค่อยเยอะ แต่ร้านของฝรั่งนี่ที่เขามีโดยเฉพาะนี่เขาก็จะจัดปาร์ตี้ของเขาอย่างคึกคักคึกคืนนะคะ ผู้คนแน่นๆเลยค่ะ จริงๆแล้วตามหลักแล้วเราจะต้องอยู่กับเชื้อโรคนี้ให้ได้นะคะ แล้วก็โรงพยาบาลสนามนะคะ จัดกัน อีกแล้วนะคะ ที่วัดอัมพวัน บน Koh Phangan นี่เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของ แรงงานนะคะ แรงงานต่างด้าวพม่าเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ แล้วก็กลุ่มของการงานการกฐินผู้คนพบปะสังสรรค์ในช่วงของชาวผู้นำชุมชนนะคะ ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุก หมู่บ้านทุกตำบล แล้วก็เป็นกลุ่มของเทศบาลนะคะ ผู้บริหารท้องถิ่น ก็จะพบปะกันในช่วงกฐินนี้เนาะ อย่างเคยอย่างเป็นปกติของการที่เราจะต้องดำเนินชีวิตของเราไปให้ได้นะคะ ทุกคนสวมแมสไว้เถอะ มันก็จะอยู่กันได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ ทุกคนได้รับวัคซีนบาง ได้ คนที่ใช้ฉีด วัคซีนบางตัวนะคะ อย่างซีโนแวคนี่จะถูกเรียกให้บูสต์เข็ม3นะคะ แต่เราเห็นว่า บนฝั่งเนี่ยก็ยังบางคนเพิ่งจะได้เข็มแรกเองนะคะ ก็นิ่งๆเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่ายังไงคนที่เขาฉีด ตัวอื่นไปเนี่ย เขาอาจจะได้บูสต์เข็ม3ก็ได้ แล้วก็ไปบูสต์ตามเขาคราวหน้าก็แล้วกัน ช่วงนี้เราก็รักษาสุขภาพของเราเองนะคะ ยินดีต้อนรับผู้คนเข้ามาเที่ยวนะคะ แต่ว่าถ้ามาเที่ยวปักใต้ตอนนี้ก็เจอฝนนะคะ เจอฝนอยู่แล้ว แต่ถ้าจะมาก็ถ้าจะเป็นช่วงที่สะดวกที่สุดก็คือนู่นแหละ หลังเมษาไปนะคะ ดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าจะมาทะเล เดี๋ยวมาวันสองวันไม่ต้องมานะคะ Koh Phangan เกาะสมุย เกาะเต่าเนี่ย มันไม่คุ้มการเดินทางเข้ามาค่ะ ต้องอยู่อย่างน้อย 3-4 วันหรือ1อาทิตย์นะคะ จะสวยมากเลยค่ะ ใช้ชีวิตอย่างคนเกาะแล้วก็เจอผู้คนชาวต่างชาตินะคะ ที่นี่มีตู้ ATM หลายแห่งมากเลย เป็นร้อยๆตู้นะคะ ของแต่ละธนาคารนี่แข่งกันวางไว้ตามหัวมุมตามร้านค้าทั่วไปนะ อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพแล้วก็นำภาพมาส่ง มันเป็นอันซีน ในช่วงจังหวะที่เพิ่งเปิดประเทศนะคะ เดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวก็ดูว่าจะมีสถิติเป็นยังไงเนาะ จากกรมควบคุมโรคตอนนี้ก็ไม่ได้มี ปัญหาอะไร มากเท่ากับที่เราดูข่าวฟังข่าวว่าป่วยกันเยอะ แต่ ไหนๆก็ เกือบจะย่ำแย่กันแล้ว ทุกคนก็ต้องทำมาหาเลี้ยงอาตมานะคะ เราต้องใช้ชีวิตกันอย่าง เป็นปกติให้ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมี New Normal เข้ามาก็คือเราต้องสวมแมสนะคะ ต้อง กินร้อนช้อนกลางล้างมืออย่างเดิม ดูแลตัวเองให้ได้ดีก็พอนะคะ จะไปถามหาไทม์ไลน์นี่ คุณหมอเริ่มจะถูกกดดันนะคะ เพราะว่า คนไข้ ตามหลักที่ Koh Phangan เนี่ยมีชาวต่างชาติที่ไม่ค่อยยอมนะคะ พอมาโรงพยาบาลก็จะเอานั่นเอานี่เนาะ น่าสงสารคุณหมอพยาบาลมากๆเลยค่ะ ก็เลย ถ่ายภาพมาให้ดูเล่าเรื่อง วันนี้ของ Koh Phangan นะคะ แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องเห็นใบ บอนสีที่สวยๆประดับไว้อยู่ที่ ร้าน กาดแม่แอดนะคะ ที่นั่นเขามี คนละครึ่งก็เลยไปอุดหนุนผลไม้ แล้วก็ข้าวโอ๊ต แล้วก็มีดิ้งมีอะไรนิดหน่อยนะคะ เราก็ไม่ได้นั่งนะคะ เพราะว่าเราสมควรที่จะเตือนตัวเราเองได้แล้วว่าเราไม่ควรที่จะไปยุ่งกับใครนะคะ ไม่ต้องไปวุ่นวายหรือว่า ไม่ต้องกลัวน้อยหน้าว่าจะไม่ได้เที่ยวเนาะ ก็ได้เห็นภาพสวยๆสายพันธุ์บอนที่มี100กว่าสายพันธุ์ แล้วก็เขาเอามาผสมกันอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมี ความสวยงามจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างดีเลยค่ะ ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเรานะคะ อยู่ที่ศรีธนูหมู่บ้านเรานี่เองนะคะ อยู่ ตรงบริเวณ ตลาดนี้เกิดขึ้นมาช่วงจังหวะของ เป็น โควิด-19 พอดีเลยนะคะ มันก็เลย จะมีแต่ผู้คนที่เป็นชาวต่างชาติอยู่บริเวณละแวกนี้นะคะ จะมาอุดหนุน แล้วก็คนไหนที่มีรถแว้นไปก็จะนัดกันนะคะ ฝรั่งเขานัดกันเองว่าจะไปปาร์ตี้ที่ไหนเนาะ ธุรกิจของคนไทยก็ปิดไปโดยจำเป็นนะคะ แต่ว่าธุรกิจของฝรั่งเหมือนข้อยกเว้น มันก็เหมือนกับว่า มันเป็นช่องโหว่อะค่ะ ของคนไทยพูดกันรู้เรื่องนะคะ แต่ว่ากับฝรั่ง พวกเขาเองเขาก็ว่าเขาดีที่สุดแล้วเนาะ แต่พอนั่นขึ้นมาแล้วสงสารคุณหมอกับพยาบาลนะคะ ทุกคนที่ป่วยมีแต่คนโวยวายนะคะ จริงๆเลยก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องแบบนี้มาเล่าสู่ฟังเนาะ แต่ว่าความกดดันของคนที่อยู่จุดคัดกรองเขายกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีใครไปอยู่จุดคัดกรองแล้ว เหลือแต่กลุ่มที่จะมาสวอปนะคะ แยงจมูกเนี่ยนะคะ ก่อนเข้ามาฉีด วัคซีนครบ2เข็มนะคะทุกคน ครบ2เข็มแล้วก็มาตรวจแยงจมูก300 บาทก่อนเข้า Koh Phangan นะคะ มันก็รู้สึกว่าอะไรกันน่าเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่สำหรับตัวที่แยงจมูกนี่แหละนะคะ ก็เลยเป็นการตรวจหาเชื้อโดยที่ มีข้อแม้ตรงนี้ประกาศของ กรมควบคุมโรคสาธารณสุขจังหวัด Surat Thani แต่ว่าตอนนี้บนฝั่ง เรา รวมแล้วคนป่วยขึ้นมาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นตัวเลขที่สูงขึ้นอย่างน่าตกใจเลย จากที่ตอนยังไม่ทันเปิดประเทศก็ปิดเกาะอยู่นะคะ มีจุดคัดกรองก็เลยไม่อันตรายเท่าไหร่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังกันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยปลอดภัยนะคะ รักรักรักนะคะ จาก Koh Phangan